TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรานุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณพลภาและผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็พาไปย้อนวันวานไปเปิดตำนานกันสำหรับตำนานและความเชื่อในอาหารเวียดนามใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในหมู่คนไทยนะคะเราก็จะเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีร้านอาหารเวียดนามเนี่ยอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงอาหารเวียดนามแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าอาหารเวียดนามแท้ๆเป็นยังไงหรือว่าจริงๆแล้วอาหารเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากที่ไหนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ด้วยความที่เวียดนามเนี่ยอยู่ติดกับจีนนะคะแล้วก็ครั้งหนึ่งก็เคยอยู่ภายใต้การปกครองของจีนเนี่ยเป็นเวลากว่า 1,000 ปีดังนั้นเนี่ยก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะว่าจะต้องได้รับอิทธิพลอาหารนะคะจากจีนด้วยนะคะโดยเฉพาะพอพูดถึงอาหารเวียดนามนะหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะนึกถึงอาหารประเภทเส้นชนิดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะที่ในภาษาเวียดนามเขาเรียกกันว่าเฝอนะคะเฝอนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะเป็นโดยเฉพาะเฝอที่ได้รับความนิยมที่สุดนะคะเวลาพูดถึงอาหารเวียดนามนั่นก็คือเฝอบ่อนะคะซึ่งในภาษาเวียดนามเฝอบ่อเนี่ยก็คือหมายถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอาหารประเภทอื่นๆนะคะอีกมากมายนะคะนอกจากเฝอก็มีอย่างเช่นพวกบะหมี่นะคะข้าวผัดเกี๊ยวโจ๊กซาลาเปาหมูหัน
ค่ะ
เป็ดย่างนะคะขนมเปี๊ยะนะคะขนมไหว้พระจันทร์นะคะซึ่งก็คล้ายๆกับที่เราพบได้ที่เมืองไทยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เครื่องปรุงพวกเครื่องปรุงหรืออาจจะเป็นเครื่องเทศแบบจีนด้วยนะคะเช่น
ค่ะ
ซีอิ๊วนะเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าหู้ยี้อบเชยโป๊ยกั๊กผงพะโล้เครื่องตุ๋นยาจีนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอิทธิพลในอาหารเวียดนามที่ได้รับจากจีนนะคะส่วนในช่วงที่เวียดนามเนี่ย ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะคะก็ได้รับอิทธิพลด้านอาหารนะคะจากฝรั่งเศสนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบรรดาขนมปังต่างๆนะคะโดยเฉพาะขนมปังที่
ค่ะ
ได้เรียกว่ามีชื่อเสียงนะคะได้รับความนิยมมากนะคะก็คือบาเก็ตนะคะหรือขนมปังฝรั่งเศสนะคะซึ่งเป็นขนมปังที่อาจจะมีความแข็งๆนะคะเป็นแท่งยาวๆแข็งๆนะคะแล้วก็นิยมรับประทานกับพวกบรรดาตับบดนะคะสเต็กหรือว่าสตูนั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ฟังแล้วหิวนะคะแต่ว่าเรื่องราวของอาหารเวียดนามเนี่ยนะคะต้องถามว่าจริงๆแล้วเป็นที่รู้จักหรือว่ารับรู้กันมากน้อยแค่ไหนในภูมิภาคนี้ค่ะอาจารย์คะ
ไปในปัจจุบันเนี่ยอาหารเวียดนามเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศเวียดนามนะคะหรือว่าในประเทศไทยเท่านั้นเรียกว่าไปทั่วโลกเลยนะคะแต่กรณีสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะเนื่องจากว่า เรามีชัยภูมินะคะหรือที่ตั้งภูมิศาสตร์เนี่ยที่ใกล้กับประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็ในครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็เกิดเหตุการณ์ผันผวนนะคะในทางการเมืองของประเทศเวียดนาม บริบททางประวัติศาสตร์การเมืองของเวียดนามเนี่ยนะคะในช่วงประมาณปี 1945 เนี่ยนะคะ เกิดความวุ่นวายนะคะความผันผวนทางการเมืองนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อการวิถีชีวิตนะคะการดำรงชีวิตนะคะของประชาชนเวียดนามนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยนะคะจากระบบกษัตริย์นะคะสู่สังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะหรือว่าการต่อสู้เรียกร้องเอกราชนะคะจากเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เวียดนามเนี่ยมีความวุ่นวายมากมายเลยนะคะแล้วก็เลยทำให้คนเวียดนามบางส่วนนะคะอพยพย้ายถิ่นฐานนะคะไปอยู่ที่อื่นแล้วก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะโดยเฉพาะในบริเวณแถว
ค่ะ
จังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ใกล้กับประเทศลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยนะคะก็เลยทำให้มีผู้คนชาวเวียดนามเนี่ยอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่จำนวนมากอย่างเช่น จังหวัดนครพนมนะคะสกลนครหนองคายมุกดาหารอุบลราชธานีขอนแก่น
ค่ะ
อุดรธานีเนี่ยนะคะซึ่ง คนเวียดนามที่อพยพเข้ามานะคะเขาก็ได้นำเอาวัฒนธรรมอาหารการกินของ คนเวียดนามเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ยังประเทศไทยด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปทางแถวจังหวัดในภาคอีสานนะหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราก็จะพบร้านอาหารเวียดนามเนี่ยจำนวนมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็แปลว่าค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็แพร่หลายพอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับอาหารเวียดนามทีนี้ถ้าถามว่าอาหารเวียดนามมีความโดดเด่นในแง่มุมไหนตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
มาพูดถึงอาหารเวียดนามเนี่ยความโดดเด่นแน่นอนนะคะก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่สำคัญมากนะคะนั่นก็คือผักสดนะคะเพราะว่าผักเวลาเราทานอาหารเวียดนามพบว่าผักสดมาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อาหารเนี่ยดูน่ารับประทานนะคะคือมีสีสันนะมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองของผักเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอาหารที่คนไทยนิยมมากนะคะแล้วก็อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะก็คือเมนูยอดนิยมก็อย่างเช่นแหนมเนืองซึ่งเขาก็จะนิยมรับประทานร่วมกับผักสด
ค่ะ
นานาชนิดเลยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะนอกจากทานแหนมเนืองกับผักสดแล้วนะคะเราสังเกตได้ว่าแหนมเนืองเวียดนามเนี่ยนะคะก็จะมีน้ำจิ้มนะคะที่นำมาราดทำให้เกิดรสชาติที่เรียกว่าอร่อยมากขึ้นนะคะโดยสันนิษฐานว่าน้ำจิ้มเนี่ยนะคะที่นำไปใส่ในแหนมเนืองเนี่ย อาจจะได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสนะคะเพราะว่าในน้ำจิ้มเนี่ยมีส่วนผสมของตับหมูนะคะแล้วก็มันฝรั่งด้วยซึ่งอันนี้เป็นอาหารแบบยุโรปแน่นอนนะคะก็เลยมีความเชื่อว่า
ค่ะ อา
มีการผสมผสานกันนะคะระหว่างอาหารเวียดนามแบบ ดั้งเดิมนะคะแล้วก็ผักสดที่คนเวียดนามนิยมแล้วก็น้ำจิ้มที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ยังมีความเชื่อด้วยว่าอาหารเวียดนามที่ถูกนำมาเผยแพร่นะคะแล้วก็คนไทยคุ้นลิ้นคุ้นชินกันเป็นอย่างดีเนี่ยส่วนมากนะคะจะเป็นอาหารเวียดนามที่มาจากทางภาคกลางของเวียดนาม
ค่ะ
นะคะจะมีรสชาตินะคะแล้วก็มีวิธีการปรุงนะคะตามแบบฉบับของอาหารเวียดนามภาคกลางก็คือโดยเฉพาะมาจาก เมืองหลวงเก่าอีกเมืองนึงนะคะของประเทศเวียดนามก็คือเมืองเวนะคะซึ่งเป็นเรียกได้ว่าราชธานีเก่าของเวียดนามดังนั้นอาหารเวียดนามที่เราคุ้นชินเนี่ยก็มักจะเป็นอาหารเวียดนามจากภาคกลางนะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ถ้าเราไปดูกันในส่วนของส่วนประกอบเนาะของอาหารเวียดนามนะคะนอกเหนือจากเรื่องของวัตถุดิบแล้วเนี่ยมันมีความพิเศษหรือว่ามีการพูดกันในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะคนเวียดนามนะคะที่เมื่อกี้แจ้งไปนะคะว่านอกจากเขาจะชอบทานผักสดจำนวนมากเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องเคียงสำคัญเลยนะคะกับอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารหลักๆจริงๆเนี่ยของคนเวียดนามก็จะเป็นข้าวเจ้า
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าในทุกมื้อเนี่ยจะต้องมีผักสด
อา
เรียกว่าเคียงมาด้วยแนมมาด้วยนะคะจำนวนมากถึงขั้นมีการเปรียบนะเป็นคำพูดของคนเวียดนามเลยเปรียบเปรยเอาไว้ว่า
ค่ะ
หากรับประทานอาหารแล้วไม่มีผัก ก็คล้ายกับว่าคนรวยแห่ศพโดยปราศจากเสียงปี่เสียงแคน นะคะดังนั้นเนี่ยอาหารเวียดนามเนี่ยคือไม่ว่าจะทานข้าวแค่ไหนมากแค่ไหนทานเนื้อสัตว์มากแค่ไหนก็ต้องมีผักเนี่ย
ค่ะ
เคียงมาด้วยเสมอไปนะคะการที่คนเวียดนามนิยมทานผักมากเนี่ยอันนี้อาจจะมาจากสภาพภูมิศาสตร์นะภูมิประเทศ ของประเทศเวียดนามที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากพอสมควรนะคะแต่มีทั้งแม่น้ำทั้งป่าเขาแล้วก็
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เอื้ออำนวยนะคะต่อการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาชนิดนะคะแล้วก็คนเวียดนามเนี่ยเขาก็จะนำเอาพวกพืชผักนะคะสมุนไพรต่างๆเนี่ยนำมาสร้างสรรค์นะคะเป็นเมนูอาหารประเภทต่างๆดังนั้นวัตถุดิบเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักสด สมุนไพรที่พบได้นะคะในประเทศ อย่างเช่นพวกหอมแดงนะคะกระเทียมขิงข่าตะไคร้ใบมะนาวขมิ้นกระชาย
ค่ะ
ผักบุ้งนะคะโหระพาผักชีผักแพรวนะคะสะระแหน่ยวนนะคะซึ่งอันนี้เราก็คุ้นชินนะคะจากการที่อาจจะมีภูมิศาสตร์ที่ใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็รวมถึงอาหารเวียดนามที่เผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยด้วยแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยคุ้นชินกับวัตถุดิบเหล่านี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องปรุงรสที่สำคัญนะคะที่อยู่ในอาหารเวียดนามนะคะก็คือพวกกะปินะคะน้ำปลาปลาร้านะคะซีอิ๊วเต้าเจี้ยวน้ำส้มสายชูน้ำตาลกรวดน้ำมันงาน้ำตาลโตนดนะคะซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้นะคนเวียดนามเขาก็จะนำมาประกอบเป็นอาหารเวียดนามนะคะแล้วก็ เรียกว่าหาได้ง่ายทั้งในประเทศเวียดนามเองแล้วก็รวมไปถึงการที่เขาอพยพเข้ามาในประเทศไทยมีลักษณะพื้นที่ที่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะก็เลยทำให้เราคุ้นชินไปกับ
ค่ะ
บรรดาพืชผักแล้วก็รวมถึงเครื่องปรุงต่างๆของอาหารเวียดนามไปด้วยนะคะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวทีนี้เราลองมาดูกันเนาะว่าจากวัตถุดิบแบบนี้เครื่องปรุงแบบนี้ผักเคียงเยอะขนาดนี้ถ้าจะเอามารังสรรค์มาจัดทำเป็นเมนูต่างๆในรูปแบบของอาหารเวียดนามเขามีเมนูอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
มาพูดถึงอาหารเวียดนามเมนูต่างๆนี้ก็มีมากมายนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะนิยมทานกันด้วยนิยมชมชอบในการรับประทานนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอาหารเวียดนามเนี่ยนะคะมีมากนะคะแต่ว่าเราอาจจะคุ้นชินนะคะกันไม่กี่เมนูนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างเช่นเฝอเนี่ยเราคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกคนเวียดนามเขาจะเรียกอาหารประเภทนี้ว่าแบงกวนบุญจ่า จ่ากา บุญบ่อเวนะคะแบงแส่วนะคะจ่าตอแหนมเนืองแล้วก็ขนมเบื้องนะอันนี้ก็เป็นอาหารที่คนอาจจะทั้งคนไทย
ค่ะ อา
เชื้อสายเวียดนามหรือว่าคนเวียดนามเนี่ยก็จะนิยมรับประทานกันนะคะแล้วก็พบได้นะตามร้านอาหารเวียดนามในประเทศไทยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะยังมีอาหารอีกเมนูหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะหรือว่าไม่ค่อยคุ้นชินนะคะอาจจะเป็นเมนูเขาเรียกว่าจากกาลาหว่อง นะคะอันนี้เป็นเมนูอาหารที่ชาวเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ยกย่องเลยนะคะเปรียบเปรยเลยว่าถ้าคนเวียดนามเองเนี่ยนะคะถ้าหากว่า เขาบอกว่า ถ้ายังไม่ได้กิน
อืม
อย่าเพิ่งรีบตาย
โอ้โฮ
นะคะถ้าไม่ได้รับประทานเมนูนี้ก่อนตายถือว่าเสียชาติเกิด
ค่ะ อา
เนื่องจากเป็นเมนูอาหารที่อร่อยมากนะนี่คือคำเปรียบเปรยสำหรับอาหารเมนูนี้ของชาวเวียดนามนะคะ
โอ้โฮ ค่ะถ้าพูดแบบนี้แล้วก็ต้องรีบไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าสำหรับเมนูนี้ไปเริ่มต้นกันที่ที่มาที่ไปของเมนูนี้กันก่อนเลยดีไหมคะอาจารย์คะ
ก็สำหรับที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมคนเวียดนามบอกว่าถ้าไม่ได้ชิมอาหารประเภทนี้ยังไม่ได้กินอาหารประเภทนี้อย่าเพิ่งรีบตายนะคะเขาบอกว่าเรื่องราวความเป็นมาเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีขุนนางเวียดนามท่านหนึ่งเนี่ยนะคะท่านชื่อลาวองเนี่ยรู้สึกแบบเบื่อหน่ายนะคะกับชีวิตมากโดยเฉพาะชีวิตการทำงานชีวิตการเมืองนะคะก็เลยปลีกตัวออกไปนะไปอยู่ตามป่าตามเขานะคะใช้ชีวิตโดยลำพังนะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะก็ไปตกปลาล่าสัตว์อะไรตามปกติทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะท่านตกปลามาได้นะคะก็เลยพยายามที่จะหาวิธีการนะคะว่าจะทำยังไงนะคะจะปรุงเมนูยังไงนะคะเพื่อให้อาหารเนี่ยมันเลิศรส
อา ค่ะ อืม
นะคะจนกระทั่งในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ได้ เมนู นี้ขึ้นมานะนี่ก็ไม่บอกนะคะว่าความลับเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นความลับของตระกูลเขานะคะหรือคนเวียดนามนะคะจนกระทั่งได้มาเป็นอาหารเมนูที่เรียกว่าจากกาลาหว่องนะคะซึ่งก็เป็นที่นิยมแพร่หลายนะคะในหมู่คนเวียดนามในเวลาต่อมานะคะแล้วเขาก็จะนิยมรับประทานเมนูนี้เช่นเดิมนะคะก็คือรับประทานกับผักสดนะคะเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับอาหารเมนูนี้เนี่ยที่ชื่อว่าจากกาลาหว่องเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่นิยมวัตถุดิบ ที่นิยมที่เอาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบหลักเลยนะคะที่นำมาทำก็คือปลา นะคะเป็นปลานะคะแล้วก็ รับประทานเนี่ยพร้อมกับผักสดนานาชนิดนะคะนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอาหารสุขภาพนะในยุคที่ปัจจุบันเนี่ยเราสนใจกับสุขภาพเนี่ยก็ถือได้ว่า
ค่ะ
เป็นเมนูที่ น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่อาจจะกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะกลัวเรื่องความอ้วนนะคะแล้วก็วิธีการปรุงก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะนี่ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อาจจะลองไปตามร้านอาหารเวียดนามลองถามดูก็ได้นะคะว่าเขามีเมนูนี้ไหมนะคะหรืออาจจะลองไปศึกษาดูว่าเมนูนี้ทำยังไงนะคะ
ค่ะนะคะเรียกว่าเป็นอาหารจานหลักนะคะเป็นอาหารคาวก็ขอตามด้วยเมนูของหวานเลยดีกว่าค่ะว่าถ้าว่ากันด้วยเมนูของหวานของอาหารเวียดนามนี่ต้องเป็นเมนูไหนคะอาจารย์คะ
สำหรับเมนูของหวานนะคะที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีชื่อเสียงไม่แพ้อาหารคาวของเวียดนามนะคะก็คือเขาเรียกว่าบันโจยนะคะมีลักษณะคล้ายๆกับบัวลอยน้ำขิงบ้านเราแต่ว่าเขาจะนิยมนะคะทานกันมากเลยในช่วงงานเทศกาลไหว้พระจันทร์หรือว่าช่วงปีใหม่ของคนเวียดนามนะคะที่คนเวียดนามเขาเรียกว่าตรุษยวนนะคะหรือว่าเตสเวียนดานเนี่ยนะคะเขาก็จะนิยมทานอาหารประเภทนอกจากอาหารคาวทั่วไปแล้วนะคะก็จะนิยมทานบันโจดเนี่ยเป็นอาหารหวานในช่วงนั้นนะคะ
ค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้มีเมนูไหนที่เราน่าจะได้ทำความรู้จักสำหรับเมนูในแบบเวียดนามอีกบ้างคะอาจารย์คะ
ก็นอกจากบันโจดที่เขาจะนิยมทานกันในช่วงปีใหม่นะคะหรือว่าตรุษยวนนะคะหรือว่าเตเวียนดานของชาวเวียดนามแล้วยังมีอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เขานิยมทานกันในช่วงนี้ก็คือเขาเรียกว่าบันจึงนะคะสำหรับบันจึงเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็พูดกันง่ายๆก็คือข้าวต้มยวนข้าวต้มมัดยวนนั่นเองนะคะตามแบบคนไทยนะคะก็เป็น อาหาร จะกึ่งคาวก็ไม่เชิงนะคะเป็นอาหารว่างก็ประมาณนั้นนะคะเป็น ขนมก็ได้นะเป็นอาหารคาวก็ได้เนี่ย
ค่ะ
เขาทำมาจากข้าวเหนียว นะคะแล้วก็สอดไส้ด้วยถั่ว
อืม
นะคะเป็นถั่วเขียวนะคะแล้วก็มีเนื้อหมูเนี่ยห่อเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยพอนำข้าวเหนียว
ค่ะ
ถั่วนะคะเนื้อหมูเข้าไปผสมรวมกันแล้วเนี่ย เขาก็จะห่อด้วยใบไม้นะคะเป็นใบไม้สีเขียวนะคะเขาจะเรียกกันว่าลาโด
อืม
ก็จะทำเป็นรูปลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะไม่เหมือนข้าวต้มมัดบ้านเราที่เป็น กลมๆใช่ไหมเป็นแท่งๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะของเขาจะทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สาเหตุที่ทำไมเขาต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะว่าเขาทำในฐานะที่เป็นอาหารคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลในช่วงเวลาตรุษจีนหรือว่าตรุษญวนนั่นเองนะคะก็คือ การทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยหมายถึงแผ่นดิน นะคะ สำหรับขนมหรืออาหารประเภทนี้นะคะที่เรียกว่าแบงค์จึงเนี่ยในบางท้องถิ่นของคนเวียดนามเนี่ยเขาจะนิยมเรียกว่าแบงค์แต๊ดนะคะหรือแบงค์เตสนะคะเพราะว่าเขาทำกันนิยมทานกันเนี่ยในช่วงงานตรุษญวนนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
ปีใหม่ของคนยวนนั่นเองนะคะก็เป็นขนมที่ทำขึ้นมานะคะเพื่อเทศกาลปีใหม่ของชาวเวียดนามโดยเฉพาะนะคะแล้วก็นอกจากแบงค์จริงแล้วในช่วงนี้เขาก็จะมีแบงค์ไตนะคะแบงค์ไตก็จะเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันที่ทำจากข้าวเหนียวแต่ว่าเมื่อกี้แบงค์จริงจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่แบงค์ไตเนี่ยจะทำเป็นรูปวงกลมนะแล้วก็นำไปนึ่งซึ่งเมื่อกี้แบงค์จริงหมายถึงแผ่นดินแต่แบงค์ไตเนี่ย
ค่ะ อา
ด้วยความเป็นวงกลมนะคะก็หมายถึงพระอาทิตย์นั่นเองนะซึ่งนี้ก็สะท้อนถึงความเชื่อนะของคนเวียดนามนะคะที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเขานะคะซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรมนะเพราะมองว่าการที่จะ
ค่ะ
ทำมาหากินได้นะคะแผ่นดินเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือแผ่นดินกับพระอาทิตย์นั่นเองนะนี่ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในธรรมชาตินะคะสำหรับการเป็นอยู่แล้วก็รวมถึงคติความเชื่อเรื่องจักรวาลนะคะที่ประกอบไปด้วยดินแล้วก็ฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของแบงก์จึงเองเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ของทางเวียดนามเขาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะนิยมทำกันแล้วก็รับประทานกันในช่วงปีใหม่นะของคนเวียดนามนะคะแล้วก็เขาก็ยังมีความเชื่อนะมีเรื่องเล่านะคะที่สืบต่อกันมานะคะว่าในสมัยที่ตอนที่ จีนเนี่ยยังปกครองเวียดนามอยู่เนี่ย มีพระธิดาของกษัตริย์หรือจักรพรรดิเวียดนามพระองค์หนึ่งเนี่ยนะคะท่านยังเป็นโสดอยู่ยังไม่มีคู่ครองนะคะตอนนั้นเนี่ยพระบิดาก็เลยประกาศหาคู่ครองนะคะเพื่อจะให้มาแต่งงานนะคะหรือเสกสมรสเนี่ยกับพระธิดาของพระองค์นะคะโดยที่ทรงได้กำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
หากผู้ชายท่านใดคนใดนะคะสามารถนำอาหารที่เรียกว่าอาจจะดีที่สุดนะแล้วก็แปลกที่สุดนะอร่อยที่สุดเนี่ย มาถวายให้กับ พระองค์ลูกพระธิดาแล้วก็รวมถึงพระมเหสีของพระองค์ในวันปีใหม่ได้เนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้พระมารดาของพระองค์ด้วยนะคะพอพระทัยด้วยได้เนี่ย ชายผู้นั้นเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะคะในการอภิเษกสมรสกับพระธิดาของพระองค์ได้ทันที
ค่ะ
นะคะก็ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะปรากฏว่าก็มีผู้ชายหนุ่มสองคนเนี่ย เดินทางมานะเพื่อมาเรียกว่ารับคำท้าทายนี้นะคะแล้วก็นำอาหารเนี่ยมาถวายนะคะให้กับ องค์พระมหากษัตริย์นะคะเพื่อให้กับพระธิดาแล้วก็พระมารดาแล้วก็มเหสีของพระองค์ด้วย ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็ออกมาจากป่า
ค่ะ
นะคะก็ได้นำแบงค์จึงเนี่ยมาถวาย นะคะส่วนผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเดินทางมาจากเมืองตามริมทะเลนะคะก็เลยนำอาหารทะเลเนี่ยมาถวาย ปรากฏว่าพระมารดาขององค์จักรพรรดิหรือกษัตริย์เนี่ยนะคะโปรดแบงค์จึงที่สุดเลย องค์จักรพรรดิเนี่ยเรียกว่าได้นำแบงค์จึงเนี่ยมาถวายนะคะพระองค์ก็ปรากฏพระมารดาโปรดที่สุดเนี่ยพระองค์ก็เลยพระราชทานพระธิดา แต่งงานหรือว่า อภิเษกสมรสกับผู้ชายคนนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่นิยมกันเรื่อยมานะคะแบงค์จึงก็เลยกลายมาเป็นขนมหรืออาหารนะคะที่อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าเตสเนียนดานของชาวเวียดนามเนี่ยนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะของเทศกาลปีใหม่ของคนเวียดนามจนกระทั่งถึงปัจจุบันด้วยนะคะ
ค่ะนะคะทีนี้เรื่องราวของอาหารเวียดนามนะคะในรูปแบบต่างๆนี้นะคะก็จะมีเรื่องเล่ามีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันออกไปนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของอาหารคาวหวานต่างๆที่ใช้ในเรื่องของการเซ่นไหว้บรรพบุรุษด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะคือนอกจากแบงค์จึงนะคะที่เป็นขนมหรือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญประจำเทศกาลปีใหม่ยวนหรือว่าเตสของยวนไปแล้วเนี่ยหรือเวียดนามไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีพวกอันดาอาหารคาวหวานนานาชนิดนะคะที่เขาใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะโดยเฉพาะการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะซึ่งเป็นพิธีกรรมสำคัญที่คนเวียดนามเนี่ยเขาจะนิยมกระทำกัน ช่วงงานเทศกาลปีใหม่ นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรมนะคะที่สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูของลูกหลานนะคะที่มีต่อบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยนะของสมาชิกของครอบครัวแล้วก็ คล้ายๆกับสงกรานต์บ้านเราอะนะคะที่พิธีกรรมในช่วงวัน ปีใหม่นะคะหรือว่างานเตสของคนเวียดนามเนี่ยทุกคนในครอบครัวลูกหลานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทำงานที่ใดก็ตามหรือไปใช้ชีวิตอยู่ที่ใดก็ตามนะก็จะต้องเดินทางกลับมาที่บ้าน เพื่อมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามารวมตัวกันนะคะเพื่อประกอบพิธีกรรมในการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะแล้วก็ถือได้ว่าช่วงนี้เป็นวันที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยก็จะได้โอกาสมาพบปะสังสรรค์แล้วก็ นำอาหารต่างๆนะคะมารับประทานร่วมกันในช่วงเทศกาลแล้วก็เฉลิมฉลองนะคะแล้วก็รวมไปถึงคล้ายๆกับคนไทยเราหรือคนจีนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่อาหารต่างๆที่นำมาในงานเทศกาลในช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะต้องเป็นอาหารที่มีความมงคล นะคะไม่ใช่อาหารต้องห้ามนะคะแล้วก็ คนเวียดนามเนี่ยก็เหมือนกับ คล้ายๆคนไทยคนจีนเนี่ยนะคะก็จะมีความเชื่อนะเกี่ยวกับอาหารประเภทต่างๆที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม นะคะหากใช้อาหารที่ถูกต้องแล้วก็มีความเป็นมงคลนะคะก็จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะของชีวิตของคนในสมาชิกในครอบครัวขณะเดียวกันนะคะหากเป็นอาหารต้องห้ามนะคะก็จะลดทอนความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมลงไปแล้วก็อาจจะมีความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความโชคร้ายตามความเชื่อของคนเวียดนามด้วยนะคะ
ค่ะนะคะนี่คือเรื่องราวของตำนานความเชื่อในอาหารเวียดนามนะคะซึ่งเราก็นำมาฝากกันในวันนี้กับวันวาน Diary นะคะอาจารย์มีอะไรที่อยากจะส่งท้ายเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับเรื่องอาหารนะคะเรื่องรับประทานอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการรับประทานอาหารไม่ว่าจะ ประเภทใดนะคะอาหารของชาติใดจริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือการรับประทานอาหารที่ เหมาะสมนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เกิด
ค่ะ
พิษภัยนะคะกับร่างกายนะคะอาจจะมีคำพูดหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือการรับประทานอาหารที่ถูกต้องก็คือการรับประทานอาหารที่เป็นยาไปด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้ารับประทานมากไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรือน้อยไปก็ไม่มีเรี่ยวแรงนะคะแล้วก็อย่างกรณีอาหารเวียดนามเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ถือได้ว่าเป็นอาหารที่มี
ค่ะ
ผลดีนะคะกับสุขภาพเพราะว่าเป็นอาหารที่มีเรื่องของผักนะคะเป็นเครื่องเคียงเนี่ยจำนวนมากก็ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะก็ถ้าท่านใดนะคะสนใจอาหารเวียดนามนะคะก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพด้วยนะคะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ